ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องอีสานทำกินเฮาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเนี่ยค่ะ มาเบิ่งค่ะหนอนมากินผักค่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ ก็สิมีแมลงมีหนอนค่ะ แล้วก็สิมีเพลี้ยเข้ามาค่ะช่วงนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน เดี๋ยวมันนี่ นี่ค่ะ คุณหนอนเพิ่นกำลังกินแซ่บเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่โตบักใหญ่ดำคือเลือดเลยนี่ กินแซ่บหลาย กินของผู้อื่นนี่หืม เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้อง ขี่กระโมยกินผักค่ะพี่น้องนี่มาลักกินผักนี่ ขี่กระโมยเมื่อเช้าพ่อไปโตหนึ่งค่ะใหญ่กว่านี้ หนอนนี่ยังขึ้นหนาเป็นตะยานแท้เอ้ยหาลักกินของคนอื่น เนี่ยค่ะ อีกต้น ที่กวางตุ้งเมื่อวานต้นกำลังงามๆอยู่จ้ะพี่น้อง ก็เลยว่าเดี๋ยวต้นนี้ดิปล่อยให้เขาใหญ่ก่อนบ่บ่บ่ตัดบ่หยัง ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นสภาพนี้เลยค่ะพี่น้อง กินเหลือแต่กลาง อันนี้ก็เป็นเพี้ย นะคะ เพี้ยกำลังขึ้นต้นแตงจ้ะพี่น้องกำลังสิเป็นลูกติดลูก ต้นอยู่นี่เป็นต้นแตงกับต้นถั่วค่ะ เพี้ยกำลังเริ่มลามมาฝั่งนี่แหละค่ะพี่น้อง ต้องหาหยังมากำจัดแล้ว เดี๋ยวเราบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นถั่วเรา เนี่ยค่ะ ก็สิมีหนอนเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องนี่ นี่ เนี่ยเนาะ ถ้าเกิดปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สิอยู่ประมาณเนี่ยค่ะพี่น้อง หนอนก็สิเข้ามา เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิเฮ็ด สูตรน้ำหมักสูตรพิเศษกันเนาะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องเรามาเฮ็ดน้ำหมักไว้ถ้าไล่แมลงกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ กะปิเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็น อ่า เอ็มร้อยด้วยอีหยังก็ได้เด้อค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็สิใส่เป็นนมรสจืดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผักอยู่สวนส่วนมากเราสิเน้นกินใบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิเป็น น้ำเปล่านี่จ้ะ กะปิเราสิใส่อยู่ประมาณจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้เราก็สิใส่ เครื่องดื่มชูกำลัง ฝาหนึ่งจ้ะพี่น้อง สูตรนี้มันก็สิซอยบำรุงเนาะจ้ะ บำรุงต้นไม้ ต้นพืชของเรา แล้วก็สิซอย ไล่แมลง ไล่หนอน ไล่เพลี้ย นะคะ เราสิกรองใส่ขวดเลยจ้ะ เครื่องดื่มชูกำลังเฮาน่ะมันก็สิมีเอ่อวิตามิน บี สิบสองนะคะเนาะ ช่วยการเจริญเติบโตของพืชคือกันจ้ะพี่น้อง นี่เฮาก็สิได้ประมาณเนี่ยจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิได้แล้ว แล้วก็สิเขย่านิดนึงเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิได้ไว้ถ้าไล่แมลงแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิมาบอกอัตราการใส่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อัตราการใส่ของเฮาเด้อจ้ะ อ่า สามช้อนมันสิต่อน้ำหนึ่งลิตรเนาะจ้ะเนาะ พอดีกระบอกนี่มันสิอยู่ประมาณสามลิตร เฮาสิใส่ทั้งหมด อ่า เก้า ช้อนเด้อค่ะนี่ สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เฮาสิใส่เป็นนมจืดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเฮาไปฉีดไอ้ที่ ไอ้ที่มันเป็น อ่า ต้นไม้ เฮาก็สิใส่เป็นซันไลท์ เป็นสารจับใบก็ได้เนาะจ้ะ แต่ถ้าเกิด อ่า ผักสวนครัวจั่งซี้ เฮาสิใส่เป็นนมจืดแทนเนาะค่ะเนาะ นมจืดก็สิใส่ อ่า สองช้อนเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ บำรุงไปในตัวค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแล้ว ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็สิมาฉีดพ่นเลยเด้อค่ะพี่น้อง ฉีดให้มันทั่วเลยค่ะ เขาก็สิฉีดพ่นแตงค่ะ แตงเพียก็กำลังมาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิฉีดพ่นหมดสวนนี่ มาบำรุงถั่วน้ำค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นต้นถั่วกับแตงค่ะพี่น้องนี่ นี่ก็นอนซ้อนแล้ว อันนี้เราสิบำรุงต้นพริกจ้ะพี่น้อง พริกใบเหลือง ใบหยิก ใบงอ ตัวนี้ก็บำรุงได้คือกันเด้อจ้ะ ฉีดให้มันทั่วเลยค่ะพี่น้องนี่ ใบเหลืองๆนี่ มันเป็นต้นกะเพราค่ะพี่น้อง ถ้าอยากให้ดีก็ต้องไล่สามมื้อไล่เที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราต้องสลับกันเด้อค่ะพี่น้องว่า อ่า มื้อนี้เราใช้สูตรนี้อีกสามมื้อต่อไปเราใช้อีกสูตรหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแมลงหนอนเสียมันก็มีหลาย แบบหลายสายพันธุ์เนาะ บางอย่างมันก็ย้าน อ่า อีกสูตรหนึ่ง อีกบางอย่างก็ย้านอีกสูตรหนึ่ง อ่า สรุปแล้วเราก็ต้องเฮ็ดเผื่อไว้สองถึงสามสูตรเนาะค่ะเนาะ ไว้มาเฮ็ดสลับกันจ้ะพี่น้อง ไว้ถ้าไล่ไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ ถ้าเกิดมักก็กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า